วางไม่ได้วาง
ลงมาที่ไหนครับ ล้อม ส่งมอบครับ ตามมาเลย
เอาผมพระราชทาน ประชาชน ก็เหมือนกับไป ให้หนาว
หนึ่ง สอง สาม
ขอสามครั้งแล้วนะเนี่ย
พวนแสงจันทร์ครับ พวน นายพวนแสงจันทร์
ครับอายุเท่าไหร่ครับ
83
ผมนายอารยันท่าใหญ่ในอำเภอตาพระยาครับ องคมนตรี ที่เคารพอย่างสูง กับผมนายอารยันท่าใหญ่ นายอำเภอตาพระยาโปรดกระหม่อมให้ท่านอธิบดีทำหน้าตาพระยาในวันนี้ กระผมขออนุญาต
และ นายอำเภอตาพระยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอตาพระยาและท่านหัวหน้าส่วน
กันหนาว ตอนนี้หนาวน้อยแต่ต่อไปก็หนาว
ดีใจไหมครับ พระองค์ท่านมอบ ผ้าห่มกันหนาว
อยู่ที่ตรงคนหน้าครับ แต่เราตัวใหญ่
ลำไส้อักเสบ แล้วก็มีความดันสูงคนและส่งไปที่โรงพยาบาลตาพระยา แล้วก็ความดัน